สวัสดีครับผมก็สวัสดีผู้ชมคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY บ้านเบากึ่มนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม มาชมตู้อบบอนสีของผมนะครับผมซึ่ง DIY มาจากตู้ปลานี่นะครับแอนแอนแอนนี่นะครับผมเป็นตู้อบบอนสีเบบีนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมผมก็ย้ายบอนสีจากด้านล่างตรงโน้นนะครับผมขึ้นมาไว้อยู่ข้างบนเนาะแต่ว่าก็ยังไม่มีตู้อบตู้ใหญ่เนาะ นี่ก็จะเป็นตู้อบบอนสี DIY มาจากตู้ปลานะครับผมก็เป็นตู้ปลาเก่านะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีกันนะครับเพื่อนๆครับผมว่าบอนสีเขาอยู่สบายไหมนะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะครับนี่นะครับผมไปดูอีกใบหนึ่ง นี่นะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับผมแต่ก็ยังเป็นเบบีทั้งหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ชายชนนะครับผม ด้านในก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับผมซึ่งป้ายด่างแล้วเนาะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นพรหมฤาษีนะครับ และอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นพริกกะเกลือนะครับผมที่เห็นแต่ตอตรงนั้นนะครับผมเป็นพริกกะเกลือนะครับ ต้นนั้นนะครับผมที่ผมเอาเก็บไว้ด้านในนะครับผมแล้วก็ผมก็สอบถามเพื่อนๆนะครับผมว่า จะทำยังไงนะครับผมให้เขา แตกใบใหม่ขึ้นมานะครับผมคือคือว่าวันนั้นนะครับผม ใช้หนังยางนะครับผม คลุมพลาสติกเนาะพอดีหนังยางมันขาดนะครับผม หนังยางขาด กระเด็นไปโดนใบบอนสีของผมขาดนะครับซึ่งเป็นพริกกะเกลือเนาะ เพื่อนๆก็บอกว่าเอาไว้ในตู้อบนะครับผมตอนนี้เขาก็เริ่มแตกยอดมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมยอดเขาเริ่มโผล่แล้วนะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นเบบีเหมือนกันนะครับผมเป็นเบบี อ่าสตรอเบอรี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่าผ่าหัวนะครับ ผ่าหัวเพชรเจ็ดสีนะครับเพื่อนๆครับ และนี่ก็จะเป็นผ่าหัวพริกกะเกลือนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น DIY ตู้ปลาง่ายๆนะครับผมเป็นตู้ปลาเก่านะครับผมเอามาอ่าเป็นตู้อบบอนสีของเรานะครับผมด้านในด้านบนก็ <laughs> จะทำเป็นหลังคาให้เนาะก็เป็นผ้า เต็นท์ธรรมดานะครับผมคลุมกันแดดนะครับ เผื่อน้องเขาจะร้อนจนเกินไปนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าบอนสีมันจะรอดหรือเปล่าเนาะพอหลายๆวันเข้าไปแล้วบอนสีของเราจะโตไหมนะครับผมแล้วก็ที่ผ่าหัวไว้อยู่ด้านในนี่จะแตก ยอดออกมาหรือเปล่านะครับผมว่าจะเป็นต้นให้เราหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็ป้ายแล้วนะครับผมเขาแตกใบใหม่มาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมยังไม่รู้ว่าเขาป้ายหรือเปล่าเนาะใบใหม่ของเขานะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมมารีวิวบอล อ๋อมารีวิวตู้อบบอนสีตู้ใหม่ของผมนะครับผมก็เป็น ตู้ปลาเนาะ สำหรับเบบีนะครับผมสำหรับบอนสีเบบีนะครับผมถ้าใครมีตู้ปลาเก่าๆนะครับผมก็สามารถเอาบอนสีเบบีของเรานะครับผมเอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้ปลาได้เนาะมันก็เป็นตู้อบอีกตู้หนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับตู้อบบอนสีเป็นตู้ปลานะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคนรักบอนสีนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับไปช้ายังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะยังไงก็ไปหากันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ